สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะก็ห่างหายกันไปหลายวันนะจ๊ะมาวันนี้นะคะก็พบกันในคลิปแบบ Random นะคะในหัวข้อที่ว่าคุณนะคะคือคนที่เขาเนี่ยยอมสยบให้เลยไหมมาถ้าอยากรู้นะคะเราไปเปิดความคิดของเขากันค่ะนี่นะแม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะในการอ่านคำทำนายนะพร้อมแล้วไปดูกันเลย มา คุณนะคะคือคนที่เขายอมหรือยังเนาะยอมสยบให้ไหม ก่อนอื่นขอดูพลังงานโดยรวมก่อนเนาะว่าคุณและเขานะคะความสัมพันธ์เป็นแบบไหนยังไงเนาะ ลองฟังดูนะคะว่าตรงไม่ตรงอย่างไร ขอดู energy นะคะโดยรวมของพวกคุณและเขาก่อนนะจ๊ะ ใบแรกค่ะคิงถือดาบ เพิ่งเริ่มต้นเนอะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยคือคุณและเขาเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่อนข้างจริงจังเนอะไม่ได้แบบว่าออกแนวมามาหายหายอะไรอย่างนี้เนอะไม่ได้ออกแนวแบบว่ามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาแบบ คุยมาหยอกหยอกกันแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่แนวนั้นจะมาด้วยเขาเรียกอะไรด้วยความจริงจังเนาะในการสานสัมพันธ์กันครั้งนี้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะคะ แม่หมอสัมผัสได้ถึงอาการที่แบบว่าไม่ค่อยหวือหวาเนาะไม่ค่อยหวือหวาทางด้านความสัมพันธ์หรือว่าไม่ค่อยที่จะแบบว่าหวานกันไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อย take action อะไรต่อกันอะไรแบบนี้เท่าไหร่มีอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่บ้างาน มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่หวานไม่เป็นกุ๊กกิ๊กไม่เป็น จนในบางครั้งก็ทำให้ความสัมพันธ์เงียบเหงาแล้วก็อึมครึมอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะทีนี้ไปดูกันต่อเลยจ้า เข้าหัวข้อเลยนะ แล้วคุณน่ะคือคนที่เขายอมไหมยอมหรือยังเขายอมให้คุณหรือยัง ใบแรกนะคะ6ถ้วยจ้า เขายอมให้คุณไหมโอเคก็นะ คุณและเขามีความเป็นไปได้นะคะว่าเป็นแฟนเก่าเนาะแฟนเก่าคนรักเก่าๆอะไรกันที่เคยจบกันไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่มีดวงสัมพันธ์กันไปคู่เก่าๆตั้งแต่อดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเจอกันคุณและเขามาเจอกัน มีดวงสัมพันธ์สมพงษ์ต่อกัน ถามว่าเขายอมคุณไหมโอเค คุณแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณและเขาค่อนข้างมีความแฟร์ๆกันนะมีความแฟร์ๆมีความแบบว่าเหมือนคบกันแบบเพื่อนจับมือจูงมือไปด้วยกันโดยที่ไม่มีใครนำใครอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคุณก็ไม่ข่มเขาเขาก็ไม่ข่มคุณอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันถ้าถามว่าเขายอมคุณไหมอะไรเงี้ย โดยลักษณะนิสัยก่อนเนอะโดยลักษณะนิสัยของคนคนนี้ปกติเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบใจร้อนหรือไม่ใช่คนที่ชอบกดขี่ข่มเหงหรือว่าข่มใครอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วในพื้นฐานนิสัยของเขาอ่ะมันก็เลยจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเขาเอาเปรียบคุณเขากดขี่คุณอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีใดๆเลยโดยปกตินิสัยเขาก็จะเป็นเนิบๆปกติพอดีพอดีอะไรแบบเนี้ยของเขาเนาะ มันก็เลยต้องเรียกได้ว่าเขายอมคุณไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่านิสัยโดยนิสัยเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่ได้มาคบกับคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพิเศษขึ้นอีกนิดนึงอีกระดับหนึ่งกว่า คนปกติที่เขาคุยด้วยไงกับความสัมพันธ์เพื่อนพี่น้องปกติอะไรเงี้ยคุณจะมีความพิเศษให้เขาแบบแสดงความรู้สึกพิเศษอะไรเงี้ยขึ้นมาระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณและเขามันแบบมันไปด้วยกันน่ะมันคบแบบเพื่อนเนาะอย่างที่บอก เอาเป็นว่าเขาก็ค่อนข้างยอมแล้วกันเนาะค่อนข้างยอมคุณเหมือนกันค่ะ อะไรนี่นะคะคือคำตอบของคุณนะคะชาวสำรับนี้นะชาว Random นี้นะคะโอเคก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะก็ทักมาได้เลยนะคะตลอดนะตาม ID Line นะคะแอดไลน์มานะคะตามที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้นะนี่ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ไว้มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันจ้าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย